เย้ที่จัดเลยอันเนี้ยน่าเล่นว่ะ
มันไม่ค่อยมีคน
<laughs> มันน่าเล่นน่ะ น้องปลาบู วันนี้เราก็จะพาทุกคนไป survey อีเวนต์ patch 4.1 นะคะ ว่าจะสวยมีอะไรมาบ้างให้เราได้เล่นกันนะคะ ในเดือนหน้านี้นะคะสำรวจพร้อมกันเลย พร้อมกับสตรีมเมอร์สาวสวยน้องแก้มนะนาง เช่นดีเช่นเดิม ไปทัวร์มาแล้วเห รอ
Let's go นะคะ เป็นทัวร์มาลานิดหน่อย
Let's โอเค ไปเลย
Let's go
อุ้ยตื่นเต้นจังเลยนะ
ไปนะครับ Penguin City
มีสอง อีเวนต์ Penguin City อ๋อ นี่หน้าตาเวนอุ้ยเพนกวินลิชใส่สร้อยทองด้วยใส่ทอง <laughs> เพนกวินโซจึง
Penguin Rapper
อุ้ย น่ารักอ่ะ
นี่คือ ใช่ธีมนี้มันเป็นธีมแบบโลกอนุบาลพี่ลองเข้าไปดูเลยครูปฐมวัยถูกใจสิ่งนี้ปืนครกโอ้ปืนครกมัน
โอ้โคตร
drop อย่างนี้ละ
ว้าว สวยมาก สบายตาสุดๆ
อันนี้พูดจริงปะเนี่ย
เอาจริง มันดูแบบว่า ดูมองง่ายกว่า อีเวนต์ผีอะเฮ้ยเป็นชั้นหนังสือเหรอ
นี่เห็นไหมครูอนุบาลถูกใจสิ่งนี้
สวยแค่ไหนก็ไม่เท่าเธอ
นี
ทุกคน่ตีมาเลยว่า
มีน้องเพนกวินด้วย
พี่ต้องเอาปืนไอตัวใหม่
นี่ไงไอ้ปืนอันเนี้ย ปืนอะไรนะ เหมือนเป็นปลา อาวุธปลา
กลัวผี
เออใช่พี่โคตรโกงอ่ะพี่ลองเอาไปเล่นโกงจัดเลย
นี่ทุกคนอาวุธใหม่ในอีเวนต์น่ะ น้องปลาบู มันปลาบูเลยอะ
โอ้โหเรียกเรียกเสียเลย
น้องปลาบูทอง
คิวกำหมัดละนักออกแบบเกมกำหมัดนะคะ
ขออนุญาตลงดิแป๊บนึงนะเฮ้ยมันบินได้ด้วยว่ะดูดิ
พี่ต้องลองกับคนอ่ะ
บินแล้วไงต่อวะ
พี่ต้องลองกับคนอ่ะ
เล็งแล้วยิง เอ๊ะ <laughs> มีลูก5 นัด reload ครั้งละนัดเหรอ
บอกเลย item นี้โกงจัด
ขี่ได้ปะ
เนี่ยบินได้เนี่ย บินอยู่เนี่ย แล้วบินได้นานจัง อ๋อมันมี cooldown
พี่มัน slow ได้ด้วยนะ
น้องปลาบู
มัน slow ได้ด้วยนะพี่ลองแบบกดตรงปุ่มไอ้ข้างๆนะมันมีปุ่ม
เอ๊ะ
slow แล้วเราก็ยิงใส่ศัตรูได้อะ
อ๋อ อันนี้
คือโกงมากทุกคนเม็ดเดียวร่วง
ลูกหมด ลูกหมด แล้วอย่างเท่อะมีลูกน้อยอยู่นะ ลูกแค่5เอง อันนี้คือยิงน้ำแข็ง
เออเหมือนเราต้องไปหาใช้สอยอย่างประหยัดเพราะโคตรโกงอ่ะ
มันมี skill
โกงมาก
ยิงกับบิน อันนี้บิน แล้ว slow คืออะไร อ๋อ แบบเล็งเหรอ ซูม อันนี้ซูม มันมีให้ซูมได้
อืม
เย้ที่จัดเลยอันเนี้ยน่าเล่นว่ะ
มันไม่ค่อยมีคน
<laughs> มันน่าเล่นน่ะ น้องปลาบู เออ น้องปลาบู เดี๋ยวเราต้องไปหาลูกอีกแล้วเราจะไปลองทำ
จบกัน
damage กับ bot ดูนะคะ ว่ามันจะแรงแค่ไหน
มีปลาด้วยอุ้ยเก็บลูกกระสุนไว้เยอะอึ๊บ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 
อ้าว ปืนน้องไปไหนแล้วอะ
พี่วัดเรากระสุนพี่วัดเรากระสุนอยู่กับ
อ๋อ น้องเป็นปืนสั้น
กระสุนกับนาน
Watch out!
น้องเป็นปืนสั้นว่ะทุกคน
อุ้ยไหนวะกระสุนอยู่ไหนวะ
น้องจันอยู่ในโหมดปืนสั้น
แต่มันหายไปเออเนี่ยมีอยู่
เออ มันเหมือนมัน feel เหมือนโรงเรียนอนุบาลจริง
7 ลูกเออ
นี่มันเนอร์เซอรี่ปะเนี่ย
คุณว่าถูกใจสิ่งนี้อะ คุณแม่ไว้ใสนะคะพาลูกมาได้นะคะคือคุณแม่ แบบว่าคุณพ่อคุณแม่ที่มีน้องแล้วนะคะ <laughs> แบบว่าเล่นได้นะคะ
ไม่เอาไม่เอาปืนนี้ เจอบอทบอกพี่มั่งนะ จะขอลองยิง
โอเคเราต้องออกแล้วแหละ
แล้วก็เห็นเขาว่า
เลยคือมานะคะ
จะมีจุดที่เป็นถ่ายรูปด้วยนะ จุดถ่ายรูปสวยๆ คล้ายๆเหมือนปีที่แล้วนั่นแหละ
เนี่ยถ่ายรูปที่จริงกับทำคอนเทนต์ได้เยอะเลยเนี่ยสายแบบเต้นในอีเวนต์อะ
เออ โคตรสวยอะอีเวนต์
น่ารักเนอร์เซอรี่สวนสัตว์
แล้วก็ ใน patch หน้านะคะ พวก shotgun ลูกซองจะไม่สามารถยิงตายในนัดเดียวได้แล้วนะ เหมือนน่าจะต้องเพิ่ม damage เป็น 2 นัดหรือ 3 นัดเลยนะคะ น่าจะกลัวพวกเวกเตอร์ อูซี่ อะไรแบบนี้มากกว่าแล้วนะ พวกลูกซองจะไม่น่ากลัวละ
ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ
เราสำรวจครบแล้วเหรอ
นี่มีรถอันนี้พี่
รถบัสเหรอ
ดี
รถโลมา
มันเป็น feel เหมือนไอ ตัวที่แบบยิงเราออกไปข้างนอกแหละเหมือนกันหนึ่งสองฮึบ
อ๋อ ไปไหนดีน่ะ มันเล็งได้ปะ ไม่ได้
อันนี้เป็น
ฮู
ไอเทมให้ม่นะทุกคน
ไปไหนเนี่ยกูเนี่ย
ปืนน้องปะบูของพี่ลูกบาส
แล้วมันบินได้นานอยู่นะ อันนี้แค่เซิร์ฟ beta นะคะ
นะ
เซิร์ฟจริงไม่น่าจะได้นานขนาดนี้
เอาไปน้องคอหัก
เป็นปืนที่บินนะ
นี่พี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่บอทบอทบอทโอ้โหสามตัวพี่มาดิ
โอ้ ยิงยากอยู่นะเนี่ย
นี่ทุกคนมันกด slow อย่างนี้แล้วเราก็เล็ง
โอ้โห แล้วมันทุกคนมันเป็นนัดต่อนัดว่ะ
ปังเนี่ยลูกเดียว
ไอ้เหี้ย
ลูกเดียวเท่านั้นโคตรโกง
เล็งยากเนอะ เอ้าแล้วนางทำไมยิงตายวะ
ต้องพี่กด slow เลยพี่กด slow อ่ะ
อ๋อโอเค
บินแล้วกด slow
เอ อ
เออมันจะใช้ง่ายขึ้นใช่ค่ะ
มันต้องกดซูม
คือนัดเดียวจอด ใช่นี่มาอีกตัวหนึ่งแล้วพี่เอาดิ กด slow เลยอ่ะนี่ตรงที่มันเป็นรูปนาฬิกา
เฮ้ย ไม่ต้อง slow ก็ได้ต้องยิงให้โดน
นั่น ใช่ต้องคมหน่อยต้องคมหน่อยอ่ะอย่างนั้น
เพราะว่ามันมี reload นะทุกคน
เอ๊ะพี่ลูกบาสตรงเนี้ยลื่นได้ด้วยนะเดี๋ยวนางจะเนี่ยลื่นได้ด้วยนะนี่ยิงแล้วลื่นนะเนี่ยดู
เออ
เออเจอกี้อ่ะ
นี่ไง transport คืออะไรอะ
เหมือนเจอกี้อ่ะ
เก็บกล่อง อ๋อ นี่ไงแบกกล่อง แบกกล่องไปให้เพื่อน
เนื้อ
นี่นี่มาเอาของ มาเอาของตรงนี้ เอาเพื่อนอยู่ไกลเหรอ ถ้าเพื่อนอยู่ไกลไม่ต้องมา ไม่ต้องมา
เออ
เดี๋ยวเอากล่องไปให้ โอเค โอเค
เออ
supply อยู่นี่แล้ว แบกศพ นึกถึงวิว
ไม่ใช่เซิร์ฟนอกค่ะมันจะเข้า global นี่แหละแต่ว่ามันเป็นเซิร์ฟหน้านะคะ
มัน
4.1 นะคะ
ทุกคนต่อไปไม่ใช่แค่ซ้ำกล่องอะนะ อีเวนต์หน้า <laughs>
แบกกล่องนะคะ
เจอแบกศพ โอ้ย ยิงกูทำไมเนี่ย
พี่เจ็บปะเนี่ย
เจ็บเจ็บตัวเนี้ยพี่เจ็บมาก
โอเคโอเค ฮึบ
เฮ้ย นี่ไง
ปั๊บ
มันชูเพื่อนแบบนี้ดูเต็มโหลดเลยอะโอเค
มา
โอเค หนึ่ง สอง สาม
ฮึบคุณดูดิเฮ้ยเฮียวเอง
มันปักไปเลย เราหิวเลือดโคตรเร็วอะ
เออ ปลา
คือเต็มหลอดเลยอะดูดิโดนปักไปเลยอะ
ปลาตะบะทุกคน เว้นใหม่โคตรโกง
น่าเล่นมาก
อีเวนต์เอาตรงๆแบบชอบนะอีเวนต์ของมันดูแบบพี่นับ เออ
อ่ะเราเดินต่อตูดนะ
โอเค
กูเดินไม่ตรงเลย
โคตรปั่นอ่ะ แล้วหัวแถวกูเดินยังไงเนี่ยกูจะตามหัวแถว เออเนี่ยล่ะ
งานนี้ไม่ใช่มีแค่ซ้ำกล่องนะฮะพกศพไปด้วย
เอ้ยมันขี่ได้ด้วยนะทุกคนอันเนี้ย
อ้าวลูกหมด เฮ้ยถึงลูกจะหมดแล้วก็ขี่ได้ว่ะ
เออ มันสามารถขับเคลื่อนได้นะคะ
เป็นอาวุธเป็นยานพาหนะโซจึ้งไม่ลกหน้าจอด้วยเพราะว่ามันเป็นแบบ item skill ที่ติดตัวอยู่ในปืนพกอะ
ใช่ delay น้อยด้วย
อันนี้มันแค่ beta
และที่สำคัญนะคะ skill ไม่เยอะค่ะเราไม่ต้องแบบใช้หัวสมองเราจำอะไรเยอะนะคะ <laughs> โหลดทางไหนคะอันนี้เป็นตัว
เหมาะ
beta ค่ะ
กับเรามาก
บางคนเขาก็จะมีในกล่องข้อความนะบางคนก็จะมีกล่องข้อความเชิญให้เล่นนะ
แล้วมันจะมีอันนี้ด้วยนะนางเพนกวินตามจุดอะแบบว่าเดี๋ยวเรายังไม่เห็นตอนนี้แต่ที่ลูกบาสได้ข้อมูลมานะคะคือว่ามันจะเป็นเพนกวินที่
อ่าโอเค
drop ตามจุดคล้ายๆผีที่ drop แต่ละจุดจำได้ไหมเหมือนผีอะที่ยิงแล้วมันจะมีของอะแต่อันนี้จะเป็นเพนกวินแล้วก็เพนกวินอะเราสามารถเขาเรียกว่ายิงมันอะมันจะเป็นบอสเพนกวินแล้วเราก็จะได้น้องอะมาติดตัวเรา
อ่าเออเออเออ เฮ้ยเขียน อ๋อ
จะได้น้องมาแบบเดินตามเราอะช่วยปกป้องเราอะช่วย
โอเค
เรายิงอีกทีนึงอะแต่เรายังไม่เห็นเลยตอนเนี้ย
จริงโอ้ขี่ลง
มัน ไม่มีขึ้นใน map ด้วยน่าจะต้องรอ beta อีก
อืมน่าจะเฟสสองหรือเปล่า
ใช่ใช่น่าจะต้องอีก phase หนึ่ง
ปาพี่บัสไปเมืองน้ำเมืองน้ำที่แบบเขาอัปเดตเมืองน้ำใหม่
ปืนน้องปลาบู่ฆ่าหมดแล้วอ่ะเฮ้ยดูดิดูท่ามันเหยียบได้แบบนี้ด้วยโคตรเท่ โอ้ยเมืองน้ำเปลี่ยนใหม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นเหมือนอันนี้เลยอ่ะ
เออ
เมืองอะไรวะ ลอนโดเหรอ feel แบบลอนโดเลยอะโล่งๆหน่อยอะ เฮ้ยเมืองน้ำนี่สวยดูน่าเล่นสวยสวยสวย
หน้าโดดน้ำสุด
หลักๆนะคะทุกคนเดี๋ยวบอกอีกรอบหนึ่งในอีเวนต์ 4.1 นะคะมีอะไรมาใหม่บ้างนะคะจะมีปืนน้องปลาบูนะคะ <laughs> แล้วก็มีน้องปลาปากแหลมที่ช่วยฮิวทั้งตัวเองแล้วก็ฮิวเพื่อนได้โดยการขว้างปลานะคะแล้วก็มีน้องเพนกวินนะคะน้องเพนกวิน drop ตามจุดแล้วก็ตัว อาวุธต่างๆก็จะมีการปรับ damage effect เพิ่มเข้ามาใน patch นี้นะคะเห็นเขาว่าเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะใน patch หน้านะคะเอาใจสำหรับคนที่ชอบเล่นโหมดแบบคลาสสิกมากขึ้น
ใช่เขาไม่ได้เน้นอีเวนต์เหมือน patch ที่ผ่านมาแล้วนะคะเขาก็ยังอยากให้แบบความคลาสสิกของเราอยู่ปรับปืนปรับอะไรให้มันสมจริงมากขึ้นนะคะ
แมน
ถ้านึกไม่ออกว่าใครเคยเล่นใน PC ก็อย่างนั้นเลยค่ะยิงยากขึ้น
ไม่เคยเล่นเลยใน PC
เรียกเพื่อนในเวนต์เหมือนเดิมได้ไหม
น่าจะได้นะ
ได้ค่ะนั่งไปเล่นละโอ้โห
มีเสาเหมือนเดิม
ไม่แน่ใจว่าเรียกในอีเวนต์ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะมันยังไม่เห็นเนาะพี่โรบาสแต่ถ้ายึดได้ก็น่าจะเรียกอันในกล่องอันนั้นได้
พี่ว่าก็น่าจะได้แหละ เพนกวินแรปเปอร์ <laughs> เพนกวินโซจึงโซลิช เพนกวินและปะทูของเขา
ปลาซาบะ
ปาซาบะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นบรรยากาศแบบหมู่บ้านหิมะนะคะ หมู่บ้านน้ำแข็งน่าเล่นมากน่าแล้วก็สีสันมองง่ายขึ้นนะคะแบบมองไม่ยาก อันนี้ก็น่าจะยิงได้นะน้ำแข็งน่ะ ยิงได้ป่าวะ ไม่ได้วะ เว้ยมีชั้น2 ด้วย
Let's go
เปิดตรงกลางเลยแล้วกันยังเปิดไม่ได้แล้ว3 นาที
เปิดตรงกลางเปิดตรงกลางพี่จะได้แบบกระสุนเยอะ
นี่นะคะคือไอเทม
skill
น้องปลาบ
skin ปืนไหนจะมาใน
ู
patch หน้า patch หน้าน่าไม่ทราบจริงค่ะ patch หน้าคือ patch หน้านี้อยากเล่นแค่ไอตัวปืนนี่แหละไอปืนปาบูพี่โอบาสนี่แหละคือที่สุดอะ
พาหนะ
ปืน
เฮ้ย มีพาหนะเป็นน้องเพนกวินด้วย
ไหนอะ
เนี่ยมันมีอยู่ในตั้งค่า แสดงว่าต้องมีน้องเพนกวินมา
อ่าแต่เรายังไม่เจอเพนกวินสักตัว
นี่ ยังไม่เจอเลย
จีรอบอและชินวิฟ้า
เฮ้ยแล้ว น้องเพนกวินเหมือนจริงเวอร์ดูดิ น้องมันน่ารักอ่ะ น่ารักเวอร์
รอเล่น patch หน้านะคะ สนุกกว่า เอ้ยไม่อยากพูดไม่สนุกทุก patch ละค่ะทุกคนทุกว่าสนุกน้อยนะ
<laughs> เดี๋ยว เปิดตรงกลางเลย
คุณสนุกกว่า เปิดหมอไม่มีนี่ตัดริบบิ้นด้วยนะดูมีตัดริบบิ้นด้วยนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วน้องดึงเชือกอี
นี่ตัดริบบิ้นนะ
เอ้ยนี่เกิน so cute เวอร์ ว่าน่ารัก
ไม่มีกระสุนอีก10 ลูก
ใส่ได้10ใช่ไหมสรุปแต่ลองทิ้งมาหน่อยดิพี่จะลองเก็บว่ามันเก็บได้อีกเปล่า
มาแล้วในน้ำขอจอนพี่นั่งยัง
มันมีลูกกระสุนเปล่าวะ
ขอจอก่อน
ไม่มีเนาะเราไม่เห็นลูกกระสุนของมันคืออะไร อ๋อ มันคือหิมะ
นี่ไง
มันคือลูกหิมะ
เออหิมะเนี่ย
แล้วนางลองทิ้งให้หน่อย
หิพี่หิหิพี่อย่าลากยาว
ก็หี <laughs> ก็หี
สละ
หี snow snow you know เออ you
กดอะไรพูด พูด
<laughs>
คนเลยพูดสละอีมาสละอีวะ
คือ มันจะมีคนแบบว่าคิดไม่ค่อยดีไง มันก็จะแบบคิดอะไรไปเรื่อยคิดแบบนั้นไงคนแบบทิ้ง snow มาดิ ทิ้ง snow มาขโมยขโมยเอาละค้างขำค้าง
เอาไป เก็บเก็บเก็บ
พี่ไม่เห็นวะ
เก็บลูกอะไรนะ
ทิ้งมาแล้วเหรอ ทิ้งมาแล้วเหรอ ไม่มีอ่ะ
ใช่เก็บ
หิมะหิมะ
ลูกหิมะเนี่ยฟ้าฝั่งนี้ฝั่งนี้
หิมะ ไม่เห็นอ่ะ ไม่มีอ่ะ อ๋อเจอแล้วเพราะมัน
ก็คือ นี่
เฮ้ย มันเก็บได้อีก20
ขึ้นยัง
ลูกก็ยังเก็บได้ เชี่ยเอาไปแบ่งไป
ใช่ อันนี้
ชอบใจหิมะ ฮีชั่นไม่ใช่หิมะ <laughs>
<laughs> อะไรวะน่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตไปสำรวจรอบ เว้นก่อนนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง สำรวจให้ทั่วเลย เหมือนเนอร์เซอรี่เลยทุกคน เหมือนสวนสนุกอะ
ส่วน
เหมือนโรงเรียนเด็ก
สวนสัตว์
<laughs> สวนสัตว์เลยเหรอ
โรงเรียนเด็ก สวนสัตว์
สวนสัตว์เลยติ
เปิดเขาเขียว เราจะเปิดเขาเขียวนะคะทุกคนก็สามารถมาทัวร์ได้นะคะ
สวนสัตว์เปิดหน้าได้ไหม เฮ้ยนี่มันมีประตูด้วย
เฮ้ย
อันนี้เข้าได้ปะไม่ได้เหรอ เฮ้ยแต่ว่ามันมีน้องอยู่ข้างในอ่ะ อันนี้เข้าไปไงอ่ะ
ผมขอใช้เปิดเฮ้ยอะไรอะทำไมมันแบบี่ว่ามัน
เน ยมันมีอ๋อ อันนั้นมันด้านข้าง ประตูเปิดอยู่ตรงนี้
เอา
จึ๊บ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 จึ๊
เฮ้มันเป็นมุก
บ
โอ้ยมันมีกล่องอันนี้
เลื่อนไปดิเลื่อนไปดิเลื่อนไปดิโอ้เขาที่ชักแม็กนานมากแล้วทุกคน
มันมีกล่องอยู่ตรงกลางเยอะอยู่นะเนี่ยโอ้ยนี่เราสามารถเก็บลูกจากกล่องน้องเพนกวินสีน้ำเงินนะคะ จากทั่วทุกในอีเวนต์เลยทุกจุด มีชั้น2มีมุมตรงนี้ก็น่าเล่นนะเนี่ย มุมเนี้ยแอบดักคน แล้วปุ่มเอี้ยวขวาผมหายไปไหนอะ
นี่
เฮ้ย scope เปลี่ยนไปเปล่า
ตะคุบอะ
scope ทุกคน แผ่นหน้า scope เปลี่ยนเป้าได้นะ จะเป็นแบบว่าบวกเป็นกลมได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนี่นี่ไง แผ่นหน้าเปลี่ยน
ปืนอะไรอ่ะ
scope เป็นแบบวงกลมได้จุดได้แล้วแต่อะไรเงี้ย อันนี้มันเพิ่งมีมาใช่ป่าวะหรือมีมานานแล้ววะ เหมือนจะเพิ่งมีมาดิ
มันคูณสี่เหรอคูณสี่เหรอ
ไปที่แนะนำไปที่เป้าเล็งอะไปที่ตั้งค่าแล้วก็เป้าเล็ง เอฟเฟกต์อะ
ตัวคูณสี่ใช่ไหม
ไม่
ที่ใช้คูณสี่ใช่ไหม
เป้ากลางจออะเป้ากลางจอเลยอะ
เปลี่ยน
เนี่ยทุกคนยังไม่ขึ้น scope เนี่ยเห็นปะ มันจะเป็นแบบนี้เลยตรงกลางจออะสามารถเปลี่ยนได้แล้วใน patch 4.1 อะ โคตรดี
เปลี่ยนยังไงวะ
เอ้าแล้วนะไม่เห็นเหรอ
ไม่มี
ไปที่นี่ไง ตั้งค่าใช่ปะแล้วก็เป้าเล็ง1 2 3 4 5 6อันที่6อะ
เอาเลง อ๋ออ๋อ
ใช่ ตรงอันแรกเลยอะมันจะมีรูปเป้าเล็งอยู่อะเห็นไหม4อันอะมีบวกมี3ขีด มีวงกลมแล้วก็มีจุดอะ แบบที่เรายังไม่ขึ้น scope อะแผ่นหน้าไม่ต้องเอาไอ้ปุ่มตั้งค่าหรือปุ่มช่วยอะไรต่างๆ ไปอยู่ตรงกลางเป้านะคะ เพราะว่ามัน มีอันนี้มาให้เราได้ตั้งแล้วนะคะ ทุกคนสะดวกในการเล่นมากขึ้นเยอะเลยนี่ไงเห็นไหมปกติคนชอบเอาอีตั้งค่าไอ้ปุ่มตั้งค่าไปไว้ตรงกลางแทนใช่ไหม ในแผ่นหน้า
มันต้องใช้สโคปคูณสี่อ๋อไม่ใช่ค่ะมีนานแล้วนี่คนดูบอกอ่ะ
หรืออีโมจิ ใช่มันเพิ่งมาไม่ใช่เหรออันเนี้ย
เหรอ
เดี๋ยวขออนุญาตไปดูอีก
จริงเหรอ
แป๊บนึงนะ
เออเราลองไปดูอีเวนต์หลัก
ดูอีเวนต์หลักดิ
อ๋อแล้วถ้าแบบเปลี่ยนสโคปคูณสี่เขามีนานแล้วทุกคน เออคูณสี่มีนานละตั้งแต่แพทที่แล้วเนาะ
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นแบบ no scope กลางจออะ
อืมอันนี้มันเป็นกลางจอเนี่ยตัวเนี้ย
นี่ไงไม่มีเห็นไหม 4.0 ไม่มี
ตรงเห็นหรอ อ่ะเพิ่งมี
เพิ่งมี
อ่ะ 4.1เพิ่งมีนะทุกคน ตามนั้นนะคะปรับแบบจุดเล็งเราได้อะเห็นว่าตรงกลางตัวนี้ปรับได้เลยอ่ะ
นี่ ใช่
เนี่ยเราชอบแบบไหน
4.1 มาแล้ว เพราะว่าปกติพี่เห็นหลายๆคนน้องต้าจอสมิธจะใช้ไอ้ปุ่มตั้งค่าไปอยู่ตรงเป้าเพื่อให้แบบเวลา
ใช่เนี่ย นั่น
no scope เห็นง่าย
อืม
อันแผ่นหน้าเราไม่ต้องแล้วนะคะ PUBG เขาอำนวยความสะดวกให้เราแล้วค่ะ ช่วยเล่นได้เยอะมาก ดูดิ
เอาไว้ฮิปไฟ
เออ ดูดิเห็นไหม
เออไม่ต้องอย่างนี้แล้วนะ
โคตรจึ้งเออ ไม่ต้องเอา emotion หรือตั้งค่าไปอยู่ตรงกลางจอแล้วนะคะ
เห็นปะเฮ้ย
ดีนะพี่ชอบไอ้อันกลมๆอ่ะ กลมๆเวลาถือปืนแล้ว no scope ยิงง่ายอยู่นะเนี่ย
เออ
เนี่ย โคตรดี
อืม ไปเข้าวง
หรือใครชอบเป็นแบบเป้าเหมือนหน้าจอคอมก็ตั้งได้นะคะอันแรกอะเขาชอบอันนี้ว่ะ เอาล่ะฮะ no scope ต่อไปเราจะเล็งง่ายขึ้นแล้วไปกันเลย
สายแบบว่า no scope ตึงๆอ่ะเนาะ
แต่เรายังไม่เจอยานพาหนะน้องเพนกวินเลยว่ะ
ต้องไปดูละว่ามันเจอได้ที่ไหน
ใช่คันนี้ป่าวะไม่ใช่แต่ตอนนี้พี่เจ็บ พี่เจ็บมากช่วยฉีดยาให้พี่ชีนับ1 2 3ชึกโอ้โหแทงคอกูไปทีนึง
ได้เลยมันจะไม่ยากอะไรเพียงแค่ เรามีน้อง จื้อ
กลางอกฉันแล้วแบบเหมือนพันยาใหญ่อะเฮ้ยแป๊บนึงพี่หอยพี่หอย
เฮ้ย
ซูมแล้ว
เออ
เล็ง
เออสโลว์ไปดิเออไปตุยแต่เดิน
ไม่ตุย ลื่นไปดีลื่นไปดีลื่นลื่นลื่นดูมันลื่นดิ ดูมันลื่นดูมันลื่นดูมันลื่นใหญ่เลยอะลื่นนานด้วย อุ๊ยเราเจ็บด้วยนะเนี่ย
ไป let's go ปึ๊บสโลว์อย่างนี้ยังไงครับโดนอ่ะไม่โดนย้อยย้อยนิดนึง เฮ้ยกูจะตายกูจะตายตอนนี้กูจะตาย
แล้วก็
เออ
แบกศพ
อย่าอย่าอย่า
<laughs> กดกระโดดแล้วขึ้นสูงเหรอหรือมันอ๋อมันกดลากขึ้นไง
ขอบคุณค่ะ
แล้วนาง กดแบบว่าดันเหมือนเดินขึ้นอะแล้วมันจะขึ้นสูงๆอะ
เออจริงว่ะเออจริงว่ะนึกว่าจะแบบแค่ภาคพื้น แต่บัญชาเนาะ
ชอบเป้าอะดูดิ เป้าเวลาวิ่งเห็นปะมันจะขยายใหญ่ก็แสดงว่าเวลาเรายิงเป้ามันจะกระจายนะคะ ทำให้โอกาสโดนศัตรูก็คือน้อย แต่ถ้าเราหยุดวิ่งมันก็จะเป้านิ่งเห็นไหมศูนย์เล็งมันจะแบบแคบลง เพราะฉะนั้นเวลายิงก็ต้องหยุดเดินกดกระโดดไม่ขึ้นนะต้องลาก ขึ้นข้างสูงๆมันไม่ขึ้นให้แล้วล่ะ เราต้องแหงนหน้าขึ้นเหรอหรือยังไง เฮ้ยสูงมากนะเนี่ย
โอ้ย ปึ๊บ
damage โดนตัวเองด้วย
ยังไงยังไงยัง ไงโอ้ยมีโดนมีโดนชื่อชื่อ
นี่ไงเวลาเราอยู่บนน้ำแข็งเราไม่สามารถถือปืนได้เลยมันจะกลายเป็นท่าเนี้ย emotion ลื่น
โอ้ย
นางฉีดยาให้หน่อยแล้วแบกอะไรเต็มมือ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
<laughs> แล้วแบกอะไรเต็มมือไอ้นางเลื่อนน้อยปะ
จะเบอร์เฮ้ยเอาอ๋อนี่ไงฮิวตัวเอง
เออมันฮิวตัวเองได้แต่พี่ฮิวไม่ได้มันบัง
ฮิวตัวเอง พี่ต้องกดไอ้นั่นอ่ะพี่ต้องเอาจริงเหรอ
อ้าว หลบทำไมนี่
อ่ะมานั่งฮิวเอง มานั่งฮิวให้ปึ๊บเอ้าเฮ้ย
แล้วนางต้องกดอะไรแล้วนางต้องกดอะไร
มันเป็นไอ้นั่นอ่ะ เฮ้ยวิ่งวิ่งไวเมื่อกี้คุยวิ่งไวคืออะไร นี่กดไอ้ตัวข้างๆอ่ะเห็นปะ เป็นภาษาจีนอ่ะ
ข้างๆภาษาจีน
ปุ่มสลับเหมือนสลับขว้างสลับยิง
อ๋ อ
ไอ้ตัวกระทะเออ
อ๋อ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 เปลี่ยนเป็นฮิว โอเค
เฮ้ย ไอ้ปืนนี้มันเอ้ยเอาชนะ คือ
We're the best.
ไม่อันนี้มันทุกอย่างเขาจะเป็นแบบ
เอ๊ะ
PMGC นะทุกคนเพราะว่าเขามีงานปลายปีนะคะเราจะตีมนี้กันปึ๊บ
ถ้าเต้นยังไม่มี เต้นไม่ได้ ไม่ให้เต้น ปรับปรุง Trajectory Damage Drop Off ของ SMG แล้วก็
เล่นในคอมเม
Rifle ปรับคุณภาพเสียงกระสุน เสียงโดนเป้า เพิ่มเสียงใหม่สำหรับ Knockdown แล้วก็ Elimination
เฮ้ยเป็นเสียงแนวเนี่ยเฮ้อ
ก็ประมาณนี้นะคะที่อัปเดต โอ้
อ๋อปรับเสียง
วัน
ใหม่ น็อกดาวน์เขาเอาเสียงแก้มมะนาวแล้วก็ลูกบาสชาเเนลนะคะเวลาแบบโดนยิงแล้วแบบ
<laughs> เอาเสียงน้า
<laughs> ร้อง
นาวไปเลยฮะ เสียงนั้นอะ
โดนยิง ปรับเสียงโดนยิงแล้วร้องยังไงอะ
การล้มและการกำจัด
แบบอะมันจะขึ้นหัวสีแดงๆก็คือแบบมันบอกคนว่าอยู่จุดไหนเลยอะ ถ้าเรามาตาม จุดที่มันบอกอะมันขึ้นในแบบอีเวนต์อะ
ว่าระยะลูกมันจะย้อยลงไปใกล้นิดนึง โอ้ยลื่นลื่นลื่น
คือสโลว์
นี
เอ่อ
จังหวะที่มัน reload ต้องหาที่หลบนิดนึงนะ <laughs> เพราะว่ามัน reload นานอยู่
เออแม่ส้นใส่
แต่น้ำแข็งแบบนี้ถือปืนไม่ได้นะ
โอ้มันย้อยนะทุกคนต้องเล็งอ่ะมันย้อยแบบย้อยเลยอ่ะคือต้องกะหน่อยฝืนโคตรย่อย
นะคะ อันนี้จะเป็นไอเทม heal นะคะ heal เป็นน้องปลาปากแหลมนะคะ อันนี้ปลาอะไรก็ไม่รู้เอาไว้โยนใส่เพื่อนก็ได้ หรือว่าจะ heal ตัวเองก็ได้นะคะ ด้วยการเปลี่ยนสลับตรงนี้ เหมือนปุ่ม reload อะ แล้วก็จะวิ่งเร็วชั่วคราว ชั่วขณะ นี่เห็นว่ามันจะมีสีเขียวอยู่ เขียวๆบนหน้าจอว่าเราได้ buff โหแป๊บเดียวเองอะวิ่งเร็วแป๊บเดียว <laughs> วิ่งเร็วแป๊บเดียวเองอะลองปักก่อนปักผมจะปักเซิร์ฟ
เพื่อ ปึ้ง
ดูดิวิ่งเลย
ฮึบฮึบฮึบ
วิ่งเร็วแป๊บหนึ่ง
แล้วก็หมดแล้ว ตดยังไม่ทางหายเหม็น
เหมือนเอาไว้แบบว่าชุบปุ๊บแล้วให้เพื่อนวิ่งหนีเหรอเตรียมพบกับความสนุกนี้กันได้นะคะ
คืออะไรครับเนี่ย
เร็วๆนี้ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ กับตรีมหิมะเพนกวิน น้องเพนกวิน เข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่ใหม่ใหม่ ทัวร์ beta เมื่อสักครู่นี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะ ชอบไหม น่าเล่นไหม แต่ความ
นะคะ
รู้สึกเขาคือน่าเล่นมาก
ก็จะมานี้ ใช่
Thank you นะ sis Thank you sis
โอเคค่ะ
Bye bye
บุย
ไว้เจอกัน
I don't ever
บ๊าย
ค่ะ
slow up, no I don't take shit.
บาย
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.